ในปีนี้สำนักโรคติดต่อโดยแมลงเนี่ยนะครับได้ผลิตสื่อขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับเรียกว่าหนังสือดิจิทัลโรคติดต่อนำโดยยุงลายนะครับท่านสามารถที่จะดูได้จากทุกแหล่งนะครับมือถือของท่านนะครับจะเป็นแท็บเล็ตจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็หรือว่าในแหล่งสื่อสารสำหรับการเรียนรู้ต่างๆนะครับนั้นหนังสือฉบับนี้ก็จะมีแนวทางของการป้องกันควบคุมโรคนะครับมีเรื่องของความรู้เรื่องโรคนะครับซึ่งได้แก่โรคไข้เลือดออกเรื่องไข้ไวรัสซิก้านะครับไข้ปวดข้อยุงลายนะครับเรื่องของแนวทางการวินิจฉัยการดูแลรักษาการป้องกันตนเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของวิธีการป้องกันนะครับโดยที่จะมีเกร็ดเล็กๆที่สำคัญนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของร้อยวิธีปราบยุงลายอันนี้เป็นสิ่งที่เราเสนอเข้าไปในสื่อนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆเนี่ยหวังว่าทุกท่านที่เข้ามาเพื่อเรียนรู้เพื่อที่จะนำไปใช้เนี่ยจะได้รับประโยชน์จากคู่มือ เล่มนี้นะครับทำให้ท่านสามารถป้องกันตัวเองได้นะครับจากเรื่องของไข้เลือดออกจากเรื่องของไวรัสซิก้าแล้วก็จากเรื่องของไข้ปวดข้อยุงลายนะครับ